มากินข้าวกับน้าครับวันนี้ ไอ้ข้าว แถวนี้เขาเรียกว่าข้าวตังเนอะแบบนี้
ข้าวตัง
กินข้าว กินข้าวเขาจะ ปีนี้ปลาไม่ค่อยมีนะ มันกินแต่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องแทน <laughs> ปกติช่วงตุลานี่น้ำจะมาเยอะนะแถวบ้านเรา แต่ว่าปีนี้น้ำไม่ค่อยมาเยอะ กินข้าวน้าก็เอาแบบนี้เลย มันหอมแล้วนะจอมเนาะ หอม หอมกว่าข้าวหม้อ โอ้ย น่ารักนี่เห็นไหม ผักก็จะเก็บไว้ได้แถวนี้แหละ เสียดายที่ไม่ได้ปลา
บอก อู้ ปลากระป๋องทำไมอาจารย์ไม่กิน
ปลากระป๋องมา โอ้ย อยากกินปลาทอด
ง่ายกว่า
หน่อไม้หนุนเรากำลังต้มหน่อไม้ตอนนู้น ปลูกไว้เมื่อประมาณสักน่าจะ 4-5 ปีที่แล้วหน่อไม้ ปลูกไว้ประมาณแปดเก้ากอครับ ตอนนี้นะ โอ้ ทั้งร่มเงา ทั้งได้ลำช่วยค้ำยันกล้วย เยอะแยะเลย โอเคครับผม
มองไม่เห็นหรอก
เออ ไอ้ทานยกกระนัดนี่มาปลูกทุกทอดไตร วาง วางอันทั้งเนาะ
อุตส่าห์คนฟืนมาอย่างดีจ้ะ
เอาสาคนฟืน